คุณผู้ชมคะเรามีเรื่องราวดีๆมาฝากคุณผู้ชมกันนะคะ OR จัดกิจกรรม OR อาสาสานสุขดูแลสังคมชุมชนเติมเต็มโอกาสเพื่อทุกการเติบโตร่วมกันค่ะ
บริษัทปตท.น้ำมันและการค้าปลีกจำกัดมหาชนหรือ OR นำโดยคุณกาญจนีอุดมกุลวณิชรองประธานเจ้าหน้าที่บริหารด้านปฏิบัติการคลังปิโตรเลียม และคุณรชาอุทัยจันทร์รองประธานเจ้าหน้าที่บริหารด้านธุรกิจหล่อลื่นร่วมเปิดกิจกรรม OR อาสาสานสุขประจำปี 2568 ซึ่งได้จัดขึ้นต่อเนื่องเป็นปีที่ 5 ครอบคลุมพื้นที่กว่า 16 จังหวัดทั่วประเทศโดยมีเป้าหมายเพื่อส่งเสริมคุณภาพชีวิตของประชาชนในชุมชนรอบคลังน้ำมันและคลังปิโตรเลียม ควบคู่กับการดูแลสิ่งแวดล้อมและการดำเนินธุรกิจอย่างยั่งยืน ซึ่งเป็นการผนึกกำลังระหว่าง OR และเครือข่ายพันธมิตรในหลายภาคส่วน ผ่านกิจกรรมสำคัญทั้งการให้บริการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องรถจักรยานยนต์ด้วยผลิตภัณฑ์หล่อลื่น PTT Lubricant นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมอีกมากมายที่เปิดให้ประชาชนเข้าร่วมโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายค่ะ
เป้าหมายของ OR เราก็คือว่าเราอยากเสริมสร้างคุณภาพชีวิตของชุมชนของประชาชนที่อยู่รอบคลังเราให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ไม่ว่าในเรื่องของสิ่งแวดล้อมให้ความรู้เติบโตไปคู่กับเราได้อย่างยั่งยืนนะคะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ